มาดูซิวันนี้ใครเปิดก่อนได้ปูด
ได้ปูด
ดังนั้นกิโลดีพวกคุณอะ
ฮะ
กิโลกันดีพวกเรา
จนกว่าเพชรจะหมด
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
<laughs>
ผมคิดว่าจะถ้าใส่สุดผมจะสุดที่50ถ้าไม่ได้ผมจะดึงเอาละถ้างั้น คุณตัวใหญ่คุณเก็บเอาไว้หลังสุดเลยตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ให้พี่บาสนะโอเคพี่บาสหลังสุดโอเค
เดี๋ยวนะ ตะบัสงบเท่า
<laughs>
เออ
ไหร่ตะบัสงบจำกัดไหม
30แหละ30
30เหรอเล็กสุดอะ
กูพูดอย่างเงี้ยตลอดอะ30อะ30
30 30แล้วก็บวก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 
งั้น คนเชื่อไม่ได้เก็บไว้ก่อนละกัน <laughs> ว่าถ้างั้นผมเปิดก่อนก็ได้มาครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอยู่ไหนว่า
ครับผม30ไม่มีอยู่จริงผมจะแม็กซิมัมที่50 50ไม่ได้ดึงอะดึงเอาทั้งคู่แหละ แต่ก็อยากให้ได้ไง
ขึ้นจอแล้ว
ถ้า30กำลังดีใช่
โอ้โฮ
30ไม่มีจริงเหรอมีคนบอก
นั่นแหละ
อาจจะมีจริงก็ได้ใครจะไปรู้
เอออาจจะเป็นจริงก็ได้ใครจะไปรู้
เออ
มีล้างเกลืออะไรหน่อยไหม
อาจจะ10เลยอะไรเงี้ย
ไอ้เกลือไม่รู้เลย
เออเฮ้ยไม่10หรอก1เลยกด1เลย
<coughs>
<laughs>
ตู้เพื่อนนี่ตู้เพื่อน กดหน่อยตู้เพื่อน ไปทำนายดวงของวันนี้กันเฮ้ยอย่ามาเฮ้ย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 เออ
ตัวเพื่อนตัวเพื่อน โล โหแสบตา
<laughs>
<laughs> แสบตามาก
ของจริง ของจริงมาแล้ว
อ่ะคอยดู10โลออกมา
ไป10โลออกสำแดงพลังสินกอีบให้รู้ว่ารักกันจริง เฮ้ย เฮ้ยแล้วก็บ่นเจ็บคอเฮ้ยจบปั๊บ
ระเบิดทอง
เฮ้ยเปลี่ยนสี ตูมโอเคขาวจั่ว
จริง แห้ง
ขาวจั่วเลยเด้อ
โหนี่ไงเบลต้ามาแกล้งเราปะเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
แบบลิ้นปินตาไปไกล ฮ่ากลับหน้าแรกก่อน
ขอดวงขอดวงขอดวงหน่อยครับทุกคนทุกคนขอดวงหน่อยขอดวงหน่อย
ขอดวง เหลือใครวะ ตั้งยี่เทพธิดาประทานพรเฮ้ย
นางฟ้าประทานพร
ไปกดที่เผลอหักเพชรแล้วนี่หว่าแย่ละ20
อ้าวฝันสูงหมดแล้ว
เอ้ ย เป็นสีวับวับวับ
เออระเบิดทอง
ตูมแห้งกัง
เฮ้ยแค่20โลยังไม่เท่าไหร่ยังกลางๆอยู่ ผมวงอย่างเยอะเลย
เฮ้ยที่เผลอเฮ้ยที่เผลอ
จั่ว3ทิ้ง2เหรอ
เฮ้ยที่เผลอปั๊บปั๊บเฮ้ยมาแล้วมาแล้
เออ
วไปอัพเราอ้าวมือหลุดมือ
เรียบร้อย
ไอ้เฮียแล้วหลุดมือได้ตรงนี้นะ
อ่ะ เดี๋ยวหลุดมือยังไงนะอีกมิลนึงเนี่ย
เอ
หลุดทำไมนะมิลนึงเนี่ย
อ เมาส์มันไปกระแทกคีย์บอร์ดเมื่อกี้
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ ได้เลยชัวร์
อะเอ๋
อ้าว
อะ
อ้าวเอ้ยใบสองใบสองมีโอกาสแก้ตัว
เออใบสองมา
โอ้ไม่ได้เจอกันนาน
โอ้ยอยู่น
เอาไปขโมยกางเกงจีนมาได้ไหม
เอา
เออ
แอป normal
เฮ้ ยมา อัพนอร์ม
นั่นแหละจบ
เออได้เออ จบจบกันไป
โอเคจบที่30
นี่เห็นไหมคนเนี้ยตื้นมากนะ30ถือว่าตื้นนะเอาจริง
โอเคโอเคโอเค ขอบคุณสำหรับการหนับหนุนนะ30โล
นี่ 30 โลได้อยู่ดอกแล้วไม่ยาก
ดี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 โอเคโอเคโอเค
เนี่ยดวงมาแล้ว
โอเคโอเค โอ้ไม่ดุเลยอะไรวะ <laughs> อะไรวะ
<laughs>
ไปใครจัดการต่อตะบาด
ทางนี้เอง
เอาเหรอคุณซันเลยเหรออ้าวจัดไป
เออ ทันต่อ
เอาก็พี่บ้าใหญ่สุดไง
แป๊บหนึ่งนะ เอาเหรอ
พี่บ้าเติมหนักสุดแล้วของจริง
แต่ คุณบอกคุณงบไม่อั้นเลยไง <laughs> ว่าเอ้คุณซันหนักกว่าหรือเปล่านะ
สีไม่ขนาดนั้น <chuckles>
โอเค
กาชาเพื่อนๆ
เฮ้ยเฮ้ย
<chuckles> กาชาเพื่อนๆ
เย้ระวังมันมาออกทองอันนี้เหมือนผมคราวที่แล้ว <laughs> เฮียแล้วผมก็เกลือเลย
เออ เอออย่างหา อ่ะพร้อม
อ่ะของจริง
มาไหม
ไป
เออ
มา
เฮ้ย
10 โลแรกไปเล
เฮ้ย เฮ้ย
ย
เฮ้ยยัง
ใจเย็น
เฮ้
<laughs> อ้าว
ย เฮ้ยเปลี่ยนสีตู้มือขาวจั๊ว
เรียบร้อย ต้องขอดวงหน่อยละ
อ่ะ
ขอดวงขอกระต่ายขอดวงหน่อย
อ้าว โอ้โห
<laughs> ขอดวงหน่อยจืดไปเลย
ได้แล้วแหละดอกเนี้ยจริง
ไปเฮ้
พี่บาพูดแล้วนะพี่บาพูดแล้วนะชึ้ง
เออ
เออ
เย้
เออ ได้ม่วง
<laughs> พี่บาเทอร์มาเลย <laughs> พี่บาเทอร์มาเลย
เออ
<laughs> พี่บาเทอร์มาเลยอย่างแย่
ได้ม่วงไอ้เวร
เนี่ยเดี๋ยวไปรถตามาแกล้งกูอีกแล้วเอาสองเบอร์เลย <laughs> ไอ้แค่สีเองแค่สีเอง
แล้วม่วงซะเยอะเลยเออ โอ้ยมาทั้งคู่เลยทั้งไอเบลต้าทั้ง
ไปตามี
ไมก้า
<laughs> ทำไมต้องย้ำทำไมต้องย้ำ
ตะวัน
<laughs>
นี่กรอบมาก่อนฮะนี่กรอบนะ ไม่ใช่ไหม
ระหว่างพี่บาสโอดโคนไปเราก็กดแม่ง
ไว้อาศัยที่เผลอ
เฮ้ย มาอยู่แล้วท่าเนี้ย
พลังแห่งที่เผลอ
เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี
ตั้ม
เออ
เย่เอ้ยชนะคุณต้นแล้วเว้ย
น่าภูมิใจไป
<laughs> น่าภูมิใจ ชนะคุณต้นแล้วเว้ย
โอเคชนะแบบนี้เอาไปเถอะผมยินดีเอาไปเลย
เย่ชนะแล้วเว้ย
เอาจะชนะอย่างนี้ผมยกให้ใช่ไหม
เออเอาไปเลยเอาไปเลย
เอาไปเลย มาต้องมีเราต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหม่ๆนะเอาน้องแอร์ช่วยหน่อยดิลืมไปเหอะลืมไปลืมไป
ลืมมันไปซะ
ลืมมันไปซะ
ลืมแอนคิดมัดไงปาฏิหาริย์
ปฏิหารเราอ่ะได้อ่ะปฏิหารนะ
ไปปาฏิหาริย์
เย่พลังปฏิหาร
ตู้จะรีรันไหมเนาะจะทำ3ดาว
โอ้ ทำจริงเหรอ3 ดาว
ไม่ผมมีดาว1แล้วไงขาดอีก2อ่ะ
อ๋อมาถึงอ๋อน้องแอนหนอนนึกว่าอีฟ
ใช่
<laughs> นึกว่าอีบู
ไปอุ้ยมาแล้วปาฏิหาริย์
มาเว้ยมาเว้ย
ปาฏิหาริย์
พลังปฏิหา
ก่อเกิด
ริย์
จากศรัทธาเฮ้อโอ้โห
โอ้มิสเลน
เ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันออกมิสเลนล่ะ
เอ๊
เอ๊ะไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ไม่พอนะไม่อยากเก็บด้วย <chuckles>
ความรุนแรง
ความรุนแรง double มิสเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  over spec
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
โอเคโอเคกูยอมหลุด
โอเค โอเคได้อันนี้
โอเค พิวกิม
ได้
มิสเลน over spec
เทียม
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้เป็นลบ R อันนี้ได้เป็น <chuckles> ก็เลยได้เป็น UR มาแทน
ปาฏิหาริย์มาแต่ปาฏิหาริย์มาแรงไปมาแรงไป
เอ๊ะนี่เราสลับบทกัน
ปาฏิหาริย์มัน
รอบก่อนหรือเปล่าคุณต้นคนรอบก่อนคุณต้นก็
เออ
ไฟเลนออก
ลองก่อนปาฏิหาริย์มาแรงไปเหมือนกันนั้น
แรงจัด
ปาฏิหาริย์ข้ามเลน
โอ้โห ทรงพลัง
ส่งพลัง ไป
อันนี้เท่าไหร่แล้วนะ
อ่า
เท่าไหร่แล้ววะ 4 5
อันนี้อันนี้50 โล50 โลแล้วตอนเนี้ย
50 นะ ไป
50แล้ว
มาแล้วเลขกำลังดีเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยมาแล้วเนี่ย
ปาฏิหาริย์ต่อเนื่อง
มาแล้วเจ้าเนี้ย
มา
ปาฏิหาริย์ยังต่อเนื่อง โอ้โห1 1 1 1
ไป
1 1เดียวคนนี้
เออจบๆกันไป
50 โล
สุดยอดก็โอเค <laughs>
โอ้ยโอเคโอ้ย
ดีกว่าไปแตะร้อย
ก็ เฮ้ยอันนี้ดีดีอันนี้ดีดีที่สุดเลย
ได้พิวกิมมาด้วยตัวหนึ่งก็โอเคโอเค
เอ้ยเดี๋ยวคำถาม SR เมื่อกี้ใคร
SR ฮะ
พลังหนูแอนอวยพรพลังหนูแอนอวยพร
น้องแอนวะ น้องแอน
ลูกแอนประธานพร
มันเนี่ยดูดิมัน R มัน AR กับ SR ดูดิ
โอ้โห
เออ
ว่ะเอ้ยแล้ว SR ตัวเดียวเองโอ้ my god
ใช่ไง
เออ
ถึงได้ถามไงว่าใครวะ โอ้น้องแอน
พลังของนางฟ้าปาฏิหาริย์
นี่แหละลูกรัก
กดนี้ก่อนสัก50แล้วกัน
เออ
เอ้ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนไอ้นี่กันเปลี่ยนเอามิฮาร่าเข้าก่อนด้วย นะ50ก่อน50ตัวฟ้าก่อน
อันนี้ตรวจฟ้าใช่ไหม
คนนี้เขาล้างเกลือแบบพรีเมียมเฮ้ยแล้ว
เออ อ้าวไอ้เหี้ย
โอ้โห
มาออกเลยเหลือเชื่อ
ล้างยังไงถามหน่อย
โอ้โห
ล้างยังไงฮะ
ปาฏิหาริย์ก่อเกิดจากศรัทธา
โอ้โห มาท้าย พลังแห่งศรัทธา
เอ
เออเอเชียน
เอดิเซียนแอมนอร์มอลนั่นไงเอดิเซียนออกจริงด้วย
อ โอ้ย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 
ออกจริงด้วยโอ้สเปค
โอ้ โอเคผมว่าโปรกำลังมาว่ะ
เฮ้ย
นี
เฮ้ย่
เอ้ยเดี๋ยวนะไหนพี่บอกว่าล้างเกลือไม่ใช่เหรอ
เออไม่เป็นไรโฟลเขาเรียกโฟลกำลังมาถ้าเกิดว่าเป็นศัพท์เวลาแบบเราไป
เออใช่เนี่ย ทิศทางลมกำลังเป็นใจ
อ๋อทิศทางลม
เออนะเอาหนึ่งก่อน
นะอย่างนี้เหรอสูตรไหนเขา
ฮะ สูตรไหนพี่ <laughs> สูตรไหน
เออนี่
เฮ้ยแล้วทีละครั้งด้วยนะสูตรไหนเขาน่ะ
สูตรไหนโอ้โห อ่ะ
โอ้โฮเนี่ยนี่
อ๋อนี่ไงมาแล้วตัว
นี่
เออ
อวย
มาแล้วประทานพรมาแล้วไป10
พี่หนา
<chuckles>
ไป
ไป พี่บาส10 โลออกหน่อยโชว์คนดูหน่อยดิ
เออมันต้องมาแล้ว
เฮ้ยทิศทางลมกำลังมา
เออ
ระเบิดท้องระเบิดท้องระเบิดท้อง
ตู
ตูม
เออไปครับ
ม
ดอกที่2ไปดอกที่2
ทำไมไม่รอเลยคนนี้
แก๊ก
เฮ้ยชึบอืมเออไปดิ
เป้ง
เออ
ตูมแห้ง
แห้งเนาะ ไปดอกที่3ไป
ไป แห้ง
ท้อง
เก็บเฮ้ย
เออ
โอเคจบ30 โล2คน
เออมันต้องมาแล้วเนี่ยจริงขนาดนี้
โอ้
ตัวที่4 ครับ
1 2
2 3 4
3
เอ๋
เออเยี่ยม
เดี๋ยว
ลาลาก่อย
ไอ้จับปั๊บปั๊บ
เอ้ยใช้ได้ใช้อยู่ได้
เมียดี
ได้ใช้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 
ใช้อยู่ ได้ใช้ได้ใช้
โอเคๆๆ
เออทำไมเขาออกกันแต่ตัวได้ใช้
ไปกดอีกที
ทำไมกูยุนหาอยู่ตัวเดียว
เดี๋ยวแล้ว
40แล้วอ่ะเลยเนี่ยเลยแล้วเลย
เอ้ยเราก็โครนะ
ไปไปไป
เราก็
ไปเลย
อ่ะรีบกดด้วยโอ้โหรีบกดด้วย
โอ้โห ไม่ลุ้นเปลี่ยนสีเลยตานี่
ต่อไป 60
รัช
ต่อ
ไปนี่เลย ไปนี่ต่อ
อ่ะแล้วมาตู้ฟ้าเฉยอะไรวะ เดี๋ยวพี่แบบเป็นตู้ได้ไหม
เขาเรียก
คุณบ้าคลั่งเกินไปแล้ว
พี่แบบเป็นตู้ได้ไหม
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
เนี่ยเดี๋ยวเคมาเฮ้ยโอ้เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ตู้อะไรนะ
เดี๋ยวเคมาเลยเนี่ยอันนี้ตู้ฟ้าตู้ฟ้า
อันนี้อะไรตู้ อันนี้ตู้ฟ้านะโอเค
คุณเรื่องบ้าคลั่ง
โอ้โหม่วงอย่างเยอะ
เฮ้ย เออพยูกลิม
พิวกิม
เฮ้ย
เค
เอ้า
คนนี้พิวกิม2รอบติดสุดยอด
อะไรกัน
เอ้า
ซินเดอร์
ขาวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เอ้า โอ้ยเนี่ยโฟลกำลังมาเอาอีกรอบนึงไป
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่พี่ ดวงพี่ตอนนี้ดวงพี่ไปอยู่ตู้ฟ้าไม่ได้ตู้นี้
กูว่าตะกะตอนนี้แปลกๆเฮ้ย
เอาเหรอ เออ
เปลี่ยนสีมามือขาวตามมิกุเมื่อกี้เลย
เออ <laughs>
แป๊บนึงนะมีคนบอกว่าเล่นอะไรกัน
บ้าเอาอีกแล้ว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 
เฮ้ย ออกมานี่ดิ
เอาอีกแล้วกลับไปไปกัน
ออกมานี่ดิ
หยุดเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวอยู่กันที่พี่ว่าถ้าพี่ได้พิวกิฟอีกไม่ปกติแล้วนะ
เออสงสัยอยู่
ต้อง มีอะไร
ถ้าพิวกิฟอีกไม่ปกตินะบอกไว้ก่อนเลย
1 2
2 3
ฮึบ โอ
โอเคตกใจ
เออ
เค
โอ้โหรู้
เฮ้ยแล้วตัวได้ใช้อีกแล้วอ่ะ
นี่มันตู้ฟ้าบล็อกตัวละครไว้แล้ว <chuckles> อย่าลืมดิ
อ๋อ
เออไปอีก
อ๋อ
เ
ลืม
ทีนึง
อาซ้ำฟ้าอีกเอาเข้าไปคนนี้อ่ะ
เอา เปลี่ยนสีซะบ่
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนโอเคโอเคโอเค
อ่ะ อีฟได้ยัง
อย่า
ไปอีฟ
ทำไมไปจ่อหน้าตู้เพื่อนล่ะ
<laughs> อีฟ อีฟนี่อีฟได้ยังพี่ทองมันจะมาแล้วนะพี่ไม่กดสักทีเนี่ย
ไป
ฮึบ เออ
เปลี่ยนสีสิ
เปลี่ยนสี
ตูม
เออ <chuckles>
สักทีดิ
เนี่ยลีลาอยู่แล้วเนี่ยไปไปมาเนี่ย <chuckles> ออกทองตู้อื่นเนี่ย
เยี่ยวเหนียวหมดแล้วเนี่ย
3 4 5
6
เออจบ
โอเค
<laughs>
เดี๋ยวนะกี่โลนะสรุปู
ให้มันหร
กี่โลนะสรุป
กูนับไม่ทัน
อ่า เท่าไหร่วะ50 60เออ60
โอ้โห
60 โลประมาณ60 โล
โอเคนึกว่าจะมีคนแตะถึง100แล้ว แต่ถ้านับรวมๆก็หนักอยู่นะตะบาส
ก็เนี่ย เอ้ยพี่พัดคุ้มจะตายกดพิวกิม2ตัว <chuckles>
แต่คุ้ม คุ้มพิวกิมจริง
ตัวอะไรอ่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เฮ้ย
เชียร์มัวอะไรกันตอนเวลาเนี้ยทุกคนนี่ยังไม่6
โอเค
โมงเช้าเลยนะ
เออ ไปต่อเผื่อเคออกตู้นี้มา
เอา
เอาไม่ดูด้วยนะไม่ดูผล
อะไรวะ
มันหยุดไม่อยู่แล้วทุกอย่างมันเกินควบคุมแล้ว
ด้วยนะ เอาไปอีกเอา
เอาให้หมดไป อ้าว
เฮ้ ย
เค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 
อ่ะเดี๋ยวเอาโครไปพี่
หนึ่งสอง
2 3 4
สาม
อย่าบอกว่าพิวกิมอีกนะพิวกิมไหม
ไม่มีโซเชียลโซเชียลไม่มีโซเชียลไม่มี
ไม่มี
ถ้าออกพิวกิ
โอ้
โอ
มจริงเนี่ยเฮ้ยโอ้โห
้ยน้องเอกน้องเอก
มีแต่ตัวดีๆ
โอเคมีอีก เหลืออีก10โลก็จะได้
จะเอาอีกเหรอโอ้โห
แป๊บนึงดูอีก10โลก็จะได้1,200นะ
ยังจะเอาอีกเหรอ
โล เฮ้ยใช่มันมีนี่อยู่ขอดูสักทีดิ
บ้า
เออ <laughs> เกลือทิ้งทะเฮ้ยพี่พิวกิม2ตัวพี่คุ้มอยู่แล้ว
โอ้
ก็โลภเนาะคนเราเนาะ
โหโลภจริงๆ
เดี๋ยวต้องพูด ถ้าเป็นของจริงนะครับที่ได้จริงไปแล้ว
พี่ครับนี่ไลฟ์อยู่
ตัดลง เอาลงนะอันนี้ผมเอาลงคลิปด้วยนะ
และไลฟ์อยู่ด้วยอะไรเนี่ย
ถ้าเป็นของจริงที่ได้จริงไปแล้วนะครับ
โอ้ยหนอพุทธบาทสติแตกดีแท้วันนี้
เล่นอะไรกัน
โอเคแต่นับว่าวันนี้ ทุกคนไม่เกลือ
ไม่เกลือใช่ไม่เกลือไม่
คนไม่เกลือ
ต่อให้เกลือ ผมก็จะเสกมันด้วยตัวทองของผม
เอาน่าถ้าเราหมุนแล้วออกไม่ว่ามันจะออกเท่าไหร่ถือว่าไม่เกลือ
เออแค่นั้นแหละ
ใช่ ถ้าหมุนแล้วไม่ออกนั่นคือเกลือ คนสบายใจแล้ววันนี้ใครเปิดตามนะผมใครเปิดตามก็ดวงดีกันทุกคนวันนี้จะเป็นวันที่
โอ้โฮ
ทุกคนในเซิร์ฟ nikke ไม่เกลือ ถ้าเกลือก็อย่ามาโทษกูแล้วกัน
เออ พวกเราจะได้อีฟกันทุกคน
ไม่เกี่ยว
เกือบรอละเกือบรอละ
เกลือก็อย่ามาโทษกูแล้วกันไปนุ่นไป โทษคุณซันนุ่นคุณซันไรอยู่
เอา
เออ
ไรอยู่ครับผมไรอยู่
ถ้าเกลือ ถ้าเกลือนะ ไปยอกหน้าตาต้นได้เลย
อ้าว ตามมาถมถุยผมในไลฟ์เอาแล้วกันเกลือ
เออถ้าเกลือก็ตามไปถมถุยตาต้นในไลฟ์เอานะครับ
คลิปมีลงก่อนอยู่แล้วโอเคโอเค
เออว่ะ น้องเอ้เฮ้ยน้องเอ้คอ5แล้ว
อืมคอใหญ่มาก